ตอนนี้เราอยู่ที่
Vietnam ที่ Hanoi ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาดู Sea Games ค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้ดูกีฬาหลาย ๆ แบบนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ดูอะไรบ้าง แต่ว่าที่แน่ ๆ ก็คือจะไปเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยนั่นเองค่ะ
เออเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กไอ้บุ๊ก เฮ้ย เฮ้ยมันสอกเลยผมอาจารย์อาจารย์มันสอกเลยผมอ่ะ ตอนนี้นะครับเราเพิ่งมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติหน่อยบ่ายนะครับ ในวันที่ สิบสาม เวลา สองทุ่ม เวลาท้องถิ่นนะครับ ซึ่งฟุตบอลไทยเตะพรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ เวลาทุ่มหนึ่งนะฮะเจอกัมพูชานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราต้องไปจัดการเรื่อง
ทีมโทรศัพท์
ซิมแล้วก็ที่พักก่อนนะฮะ เพราะว่าที่พักเนี่ยอยู่ห่างจากสนามบินประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม
โดยที่รถของโรงแรมจะมารับเรา แต่ว่าไม่ใช่ฟรีนะ
ใจตัง
จ่ายเงินเป็นแสนนะ
<laughs>
สามแสนแปดนะที่ต้องจ่ายอ่ะ
ถูก
จ่ายเงินไปล้านหนึ่ง
ไปขึ้นแท็กซี่จ้ะ
บอกว่าอยู่ที่พิลล่าเทนนะฮะ Expo Royal Pillar เทนนะฮะ เล่าประสบการณ์สั่งอาหารครั้งแรก
คือแบบหิวมากเพราะว่ามาถึงตอนดึกแล้ว แล้วก็ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขายังไม่เปิดก็เลยจะมีแค่สตรีทฟู้ดที่เปิดข้างทางเราก็เลยเดินออกมาจากโรงแรมแล้วก็แบบมั่วๆมานั่ง ก็เป็นร้านคุณป้าน่าจะเป็นเฝอโอ้
เฮ้ย น่ากินมากเลย
<laughs> สั่งมั่วๆก็พูดภาษาไทยกลับไป เอาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
เอา อย่างนั้นหนึ่งครับ อันนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซอส ซอสวัง ส่วนอันนี้ไตกิน น่ากินมาก วันที่สองที่ Vietnam แล้วนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังรับประทานอาหารเช้ากันอยู่นะฮะ ก่อนที่จะออกไปดูกีฬาต่างๆนะครับ วันนี้ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ กาแฟไข่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะ กาแฟที่ Vietnam จะใช้เป็นเมล็ดโรบัสต้านะครับ ประเทศไทยจะใช้กาแฟอาราบิก้าที่ไม่มีความเข้มข้นเท่าโรบัสต้านะฮะ ที่ประเทศ Vietnam เนี่ยเขาจะกินกาแฟกันเข้มมาก เพราะว่ากาแฟโรบัสต้าจะมีความเข้มมากกว่า อันนี้คือไปอ่านมานะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ ลองบรรยาย
อร่อยมากแบบมากๆ ใครมา Vietnam คือต้องมากินนะจริงๆ มันคือ egg coffee ข้างบนน่ะมันจะเป็นฟองแบบนุ่มมาก แล้วก็เป็นแบบหวานๆเหมือนเรากินขนมอ่ะ เออ feeling ประมาณนั้นแล้วข้างล่างก็แบบเป็นกาแฟ คล้ายๆแบบเหมือนกินอะโฟกาโต้แต่ว่ามันจะเป็นฟองนุ่มๆมากกว่า ไม่ใช่ไอติม ลองมากิน
plan ของวันนี้ก็คือพวกเราจะไปดูบาสกันที่สนามซันวันดง คันทรี
อะไรนะ
อ่านว่ายังไงก็ไม่รู้
ขออีกรอบดิ
หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะไปหาอะไรกินกันต่อเพื่อเตรียมตัวที่จะไปดูฟุตบอลทีมชาติไทยเจอกับกัมพูชานะครับ เวลาตีหนึ่งเอ้ย เวลาทุ่มหนึ่ง
ไม่ใช่ นี่หนึ่งเลยเหรอ
ผิดผิดผิดเวลาทุ่มหนึ่งนะฮะที่อีกจังหวัดหนึ่งชื่อว่าจังหวัดนามดิน แต่ตอนนี้เราต้องหาแกร็บของพวกเราก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าคันไหนยังไม่มาสักที เอ้ยแกร็บเรามาแล้ว โอเค โอเค ชื่อ อยู่บนกราฟแล้วนะครับกำลังเดินทางไปที่สนามบาสนะครับ ไปดูบาสสามคนกัน วัฒนธรรมของคนที่นี่อย่างหนึ่งนะครับ คือ เขาจะบีบแตรตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามเหมือนเขาชินแล้วเป็นแบบ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะฮะอย่างเช่น รถจะเลี้ยวหรือรถจะทำอะไรก็บีบแตรแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเก้าอี้นะครับเก้าอี้เนี่ยเขาจะ จิ๋วมากเอาไว้แบบนั่งไว้ติดติดกับพื้นเหมือนจะแทบจะนั่งบนพื้นอยู่แล้วที่ไปอ่านมาที่หนึ่งเขาบอกว่าที่ผู้คนนั่งติดพื้นกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยนิยมกันที่จะมาแบบออกมาสังสรรค์พบปะกัน แล้วก็นั่งใกล้ชิดพื้นเพื่อจะดู ว่าเหมือนแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นนะฮะอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับก็คือพวกเขาจะใช้มอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะหลักในการเดินทางนะครับสำหรับคนที่รายได้ปานกลางไปถึงน้อยนะฮะ ที่ตรงนี้ ถึงแล้วนะครับ สนาม Basketball ในร่มของพวกเราที่จะมาดู การแข่งขัน Basketball สามคนของทีมชายนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ดู ทีมชาติไทยนะคะ เป็นเป็นผู้ชายเนาะผู้หญิงเหมือนเล่นไปแล้ว
ก่อนเกมนะครับ วันนี้ของทีมชาติไทยนะฮะ Basketball สามคน เงื่อนไขการเข้ารอบไปรอบรองชนะเลิศนะครับ ก็คือผู้หญิงชนะ สี่ แมตช์แล้ววันแรกก็คือเมื่อวาน ก็คือการันตีเข้ารอบรองชนะเลิศแล้ว ส่วนผู้ชายเมื่อวานชนะสองแพ้สองทำให้วันนี้ต้องชนะทั้งสองแมตช์เท่านั้น เพื่อที่จะเข้าไปรอบรองชนะเลิศต่อไปนะฮะ เดี๋ยวไปเชียร์ทีมชาติไทยกันครับ วันนี้แข่งกับอินโดแล้วก็สิงคโปร์เอ้ย ใช่ อินโดแล้วก็สิงคโปร์ ใช่ มาแล้วนะฮะคู่ที่เรารอคอย ประเทศไทยพบกับอินโดนีเซียนะครับ เดี๋ยวมาฟังกฎคร่าวๆของบาสสามคนก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะแตกต่างจากบาสห้าคนอยู่พอสมควรนะ เพราะว่ามันเล่นแค่ครึ่งสนามนะครับ กฎก็คือ บาสปกติห้าคนเนี่ยจะมี shot clock อยู่ที่ ยี่สิบสี่ วิ เล่นกันทั้งหมดสี่ quarter quarter ละสิบนาทีนะครับ ส่วนบาสสามคนเนี่ยจะเล่นกันแค่สิบนาที แล้วก็มี shot clock อยู่ที่ สิบสอง วินะครับ แล้วก็แต้มเนี่ยถ้าเผื่อใครทำถึง ยี่สิบเอ็ด ก่อนเป็นฝ่ายชนะเลย แล้วก็ในกรณีที่ ฝ่ายบุกยิงบอลลงนะฮะหมายถึงว่าบอลลงห่วงเนี่ยให้ฝ่ายที่เสียแต้มเนี่ยนำบอลออกจากเส้นสามแต้มก่อน แล้วก็สามารถเล่นต่อได้เลย เหมือนว่าเราเป็นฝ่ายบุกเปลี่ยนเป็นฝ่ายบุกแทน งงไหม
ไม่งง
โอเค
Number twenty-one, Jakrawan Chanate.
Talking, you don't even have to try. You cute enough to fuck with me tonight. Looking at the table, all I see is weed and white. Baby, you living the life, a nigga, you ain't living right. Right, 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 right. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way. Like.
เรียบร้อย
ชนะแล้ว
เท่าไหร่สกอร์อ้าวเขาลีแล้วยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองใช่ไหม
ยี่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองค่ะใช่มันมากพวกเราโชว์โหดไปหลายรอบสุดยอด
มันมาก เหลืออีกแมตช์หนึ่งไทยไปเข้ารอบรองแล้วครับ ตอนบ่ายสองยี่สิบเจอสิงคโปร์นะครับ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง
หลังจากที่ฝ่าฟันไปตามหาของกินและกดเงินมานาน นี่คือข้าวเที่ยงของพวกเรานะครับ
สั่งแบบมั่วๆแบบอ่านไม่ออกเลย ดูดิ ก็แบบว่า มั่วๆไปหลับตาจิ้ม แล้วได้ออกมาเป็นอันนี้
คือเมื่อกี้แบบเดินแบบไปไกลมากเพื่อว่าจะตามหาตู้ เอ ที เอ็ม นะเดินไปเท่าไหร่ก็ไม่ไม่เจอตู้สักที จนมาเจอตู้หนึ่งสวรรค์
สวรรค์
แล้วสุดท้ายก็มากลับมากินที่แถวสนามกีฬานะครับ แล้วเดี๋ยวไปดู ทีมชาติไทยต่อแล้วก็ ตอนเย็น ไปดูฟุตบอลชาย เพิ่งได้รถไปนะครับแต่ก็ ราคาเก้าแสน จากสนามบาสไปสนามบอล เรียกไปรอบแรกให้คนขับมัน ไม่ยอมไป
มันไกลมาก ต้องบอกก่อนว่า
หกสิบกิโลเจ็ดสิบกิโล แล้วก็เดี๋ยวไปที่สนามกันนะครับ ประมาณชั่วโมงครึ่ง ถึงนะครับ เจอกันครับ ตอนนี้พวกเรามาถึงที่เมืองนามดินกันแล้วนะ และข้างหลังของพวกเราก็คือสนามซันวันดงเทียงทวน หรือว่านามดิน National Stadium นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ สวยมากเลยมองจากมุมนี้ไป เป็นเหมือนแบบมีทะเลสาบเล็กๆนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นเป็นสนามบอลนะคะ เราต้องเดินเข้าไปเพราะว่าเขาไม่ให้รถเข้าไปจอดข้างในเนาะ ก็นั่งนั่งเรานั่งมาประมาณกี่ชั่วโมงจาก ดีก่อน
เมื่อกี้เรานั่งจากสนามบาสมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะ รถ เรานั่งแกร็บกันมาจ่ายเงินไปทั้งหมดประมาณหนึ่งล้าน
ดอง
ดอง หรือประมาณ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับประมาณพันพันห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่า
พันพันห้า
มันหารถมายากจริงๆนะครับ
ใช
ถ้า
่
ตามที่โรงแรมแนะนำมาก็คือว่า ถ้าไม่นั่งบัสแบบว่าเป็นแบบบัสดีๆ อย่างเงี้ยก็คือนั่งแบบ private car หรือว่านั่ง Grab จะดีที่สุดนะครับเขาบอกมานะเพื่อว่าถ้าเผื่อเราไปหา public transportation เองเงี้ยเขาจะโกงเราแบบแน่นอนอันนี้เขาบอกมาเลย
อืม เรา เราก็พูดแบบอังกฤษกันไม่ได้สื่อสารกันลำบากมากอะไรอย่างงี้
อืม ตอนแรกเกือบไม่ได้ Grab แล้วเพราะว่า Grab ก็ cancel ไปสองรอบเลยนะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ใกล้มาถึงสนามแล้วนะฮะ มาพูดถึงสนามกันสักนิดดีกว่านะครับ สนามนามดินสเตเดียมหรือว่าซันวันดง เทียนตรวงนะครับ มีความจุประมาณ สามหมื่น ที่นั่งเลยนะครับ ถือว่าใหญ่พอสมควร แล้วก็วันนี้จะเป็นสนามให้กับทีมชาติแคนโบเดียหรือกัมพูชานะครับ เจอกับทีมชาติไทยนะฮะ
ทีมชาติไทยวู้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยสนามเนี้ย เคยใช้จัด Sea Games ในปี สองพันสาม มาแล้ว และมีฉายาว่า Theater of Dream นะครับของประเทศ Vietnam เลยนะก็คือหรือว่าโรงละครแห่งความฝันนั่นเอง
ก๊อปปี้ก๊อปปี้แมนยูไนเต็ดมา
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พาไปดูนะครับ
คนเยอะมากเลยในสนาม
สำหรับใครที่ดูบอลไทยถ่ายทอดสดนะฮะ ตอนทีมชาติไทยเตะเนี่ยจะเห็นคนเต็มสนามตั้งแต่เริ่มเกมตลอดเลยนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าทีมชาติไทยจะเตะกับใครก็จะมีแฟนบอล Vietnam เข้ามาเชียร์นะฮะเชียร์ฝั่งตรงข้ามที่เตะกับไทยนะฮะ อย่างเช่น แมตช์ที่เจอมาเลเซียที่เราแพ้กัน สองหนึ่ง อย่างเงี้ย ก็คือเต็มสนามตลอดเวลา แต่ว่าแมตช์ที่เจอสิงคโปร์ที่เราชนะกัน ห้าศูนย์น่ะเต็มสนามตั้งแต่ตอนแรก แต่ตอนหลังก็คือโล่ง ไอ้สนามเนี้ยเนี่ยเขาจะเปิดให้ใครก็ได้เข้าชมฟรี ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนหรือว่าฝั่งไหน ยกเว้นวันที่ทีมชาติ Vietnam เตะต้องซื้อตั๋วเท่านั้นนะครับ ก็คือคนก็จะเต็มสนามตลอด เราต้องแบบรีบไปจับจองที่นั่ง แต่ว่าตอนนี้คนเยอะมากเลยพอมองเข้าไป มาดูก่อนเกมกันสักนิดนะคะ วันนี้ทีมชาติไทยจะได้โจนาธานเข็มดีที่โดนแบนไปแมตช์ที่แล้วกลับมานะครับ ก็คือแมตช์ที่แล้วที่เจอมาเลเซียเนี่ยโจนาธานเข็มดีอ่ะไปเสียใบแดงช่วงครึ่งแรก ไปดึงเขาแล้วเขาก็ล้มลง ลงไปนอน ก็เลยโดนใบแดงไปแล้วเราก็ พ่ายแพ้มาในแมตช์นั้น ทีมประเทศไทยเนี่ยก็คือแข่งมาสองนัด ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งชนะสิงคโปร์ ห้าศูนย์แพ้มาเลเซีย สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยรู้เรื่องนักเตะเท่าไหร่ เพราะว่าไม่เคยได้ติดตามไม่รู้ว่าเขามีบอลลีกไหมเอ้ยจริงๆเขาก็มีแหละแต่ว่าบอลลีกเขาไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ว่าเขาอ่ะเหมือนจะชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมาเหมือนกัน ชนะลาวมา สี่หนึ่ง แพ้สิงคโปร์ไป หนึ่งศูนย์ นะครับ วันนี้รูปเกมคิดว่าจะเป็นยังไงครับ
เอ่อ คิดว่าน่าจะแลกกันมันเลยเพราะว่าเล่นเกมเร็วทั้งคู่
ที่บอกว่าเล่นเกมเร็วทั้งคู่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยได้โค้ชของ เคซิเกะฮอนดะมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนฮะเคซิเกะฮอนดะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักฮะก็คือเป็นนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งจะ retire มาแล้วก็มาคุมทีมกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วก็มายกระดับฟุตบอลกัมพูชาให้ดูมีระบบมากขึ้น มีความเร็วมีทักษะที่ดีขึ้นท่านจะเห็นได้ชัดเลยจากเรียนก่อนนะเผื่อใครตามดูนะครับก็คือทีมชาตินะ การเล่นเขาเหมือนญี่ปุ่นมากเล่นเร็วมาก เพราะว่าเคซิเกะฮอนดาเนี่ยเป็น playmaker เขาก็น่าจะแบบนำกระบวนการความคิดของเขาอะเข้ามาแบบ ปรับปรุงเข้ามา adapt ใส่ ประเทศกัมพูชา ทีมชาติไทยเราก็มาโนโพกิ้งก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าสไตล์เป็นยังไงก็คือบุกยิง บางคนอาจจะคิดว่ามาโนโพกิ้งเล่นเกมเกมรับไม่เป็นนะฮะเพราะว่าเห็นจาก เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับก็คือมาโนโพกิ้งเนี่ยมีคนบอกว่าเล่นเกมรับไม่เป็นเน้นผลไม่เป็นบุกแหลกอย่างเดียว แต่ว่าเขาก็ทำให้เห็นได้ว่า เออเล่นเกมรับเป็นนะ มันมีแมตช์ที่ต้องเล่นเกมรับอยู่ เขาก็โชว์ให้เห็นแล้วก็คว้าแชมป์มาได้ ดูแล้วเกมนี้น่าจะมันแน่นอน เดี๋ยวไปรอดูกันเลยดีกว่าครับผม แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปหา อะไรทำรอบๆสนามก่อนนะ เมื่อกี้นะครับ ไปกินกาแฟกันมานะครับ ก่อนที่จะ เข้าสนามกันสักหน่อยครับ เพราะว่าเมื่อกี้มาเลเซียแข่งกับสิงคโปร์อยู่เสมอกันไปสองต่อสองนะกาแฟอร่อยมากนะกาแฟที่นี่
กาแฟที่นี่เด็ดมาก
แบบ
แล้วก็
อร่อยอ่ะ
ร้านกาแฟเหมือนเป็นแบบ safe zone ของเราอะ <laughs> แบบมีที่ให้ชาร์จแบตมีปลั๊กมีทีวีให้ดู
อืม อ่าเนี่ยตอนนี้คนเพิ่งออกจากสนามเพราะว่า คู่ก่อนนั้นนะจบไปหมดละ เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไปจองที่นะครับเพราะว่าเขาไม่มีซื้อตั๋วนะครับ ใครไปก่อนได้ก่อนนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ที่นั่งตรงไหนนะฮะ
ใช่เลยค่ะ
ตอนนี้ไทยนะ โอเค thank you ไปไหนดีเราตรงนี้
ในที่สุดนะคะ เราก็เข้ามาข้างในสนามแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นักเตะเขากำลังวอร์มกันอยู่แต่อยากจะเล่าให้ฟังมากว่า กว่าจะเข้ามาได้นะคะ เห็นตรงนี้โล่งๆนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขาสงวนสิทธิ์เอาไว้เนาะให้ให้แฟนแฟนของทีมที่แข่งอ่ะ
ใช่ อืม
เออแบบมาเชียร์มานั่งเพราะว่า
จะเห็นว่าตรงนู้นน่ะ ก็คือชาวแฟนบอลชาว Vietnam นะที่เป็น
นี่เมื่อกี้นะคะ เราฝ่าฝูงซอมบี้ตรงนี้มาได้นะคะ
เราแบบเราเดินเข้ามาฝั่งนั้นนะฮะตอนแรกอ่ะเราอ่ะเดินเข้ามาตรงนี้แล้วแต่ว่ามันไม่มีที่นั่งมันคนเยอะมากแล้วมันเต็มก็เลยจะไปเข้าอีกฝั่งนึงพออีกฝั่งนึงปุ๊บ ก็เขาก็ไม่ให้เข้าเหมือนเขาแบบว่าการให้แบบอย่างข้างหลังเป็นเด็กนักเรียนกัมพูชาหรืออะไรสักอย่างที่เขามาเชียร์
ไม่ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า ใช
ก็เล่ ยโอเคงั้นกลับมาตรงเดิมแล้วคราวนี้เขาจะไม่ให้เข้าละแล้วก็บอก Thailand Thailand เราโอเคโอเค
เราตะโกนเราขอ Thailand เราขอเข้าไปเขาก็บอกโอเค
ไงบอกว่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
Thailand เข้ามาเลย
แล้ว แล้วคราวนี้เราก็เดินงงๆเออเข้ามาปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นไปแล้วนะหาที่นั่งแล้วไม่มีที่นั่งเลย คราวนี้เขาก็จะมาเดินตามเราบอกเอ้ย Thailand มานี่ Thailand
Thailand มานี่ Thailand มานี่มามีโซนของ you ซึ่งเป็นที่อันอันกว้างใหญ่
เอาจริงคือคนที่นี่เขาน่ารักมากเลยนะถ้าแบบเป็นคนที่น่ารักแบบ
ใช่ถ้าเป็นคือคือถึงแม้ว่าเราจะเป็นต่างชาติแล้วเขาเหมือนแบบพูดอังกฤษไม่ค่อยได้ แต่ว่าเขาก็จะพยายามช่วยเหลือเราแบบมาก
อืม
ๆ เลยแบบทุกที่ที่เราไป
ใช่
ฝ่าฝูงซอมบี้เข้ามาได้ค่ะทุกคน แต่ก็ตอนนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวมารอเชียร์ทีมชาติไทยนะคะ คนกำลังวอร์มอยู่ให้ดูบรรยากาศการวอร์มสักนิดนึง
ชาติไทย อยู่ตรงข้ามพอดีเป๊ะ มาดามแป้ง มาโน่ มาโน่ มาดูสภาพสนามของโรงละครแห่งความฝันกันนะฮะ Theater of Dream เลยนะฮะของ Vietnam นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ สนามเขานี่ดูเก้าอี้นะฮะอย่างดีเลยนะฮะ โอ้นะครับ แต่ว่าย่าเขา
ย่าก็เฉย
เฉยๆ เพราะว่ากรำศึกหนักเตะแทบทุกวันนะครับ high score วันนี้สามศูนย์
ๆสามศูนย์เลยเหรอ
สามศูนย์
อย่าออกตัวแรงสิ
แน่นอน
<laughs>
อยากเห็นมากเลยอ่ะ อยากดูแล้วบอลญี่ปุ่น กัมพูชาสไตล์ญี่ปุ่น โดยคิสุเกะฮอนดะ พบกับ Thailand มาโนโพกิ้ง
เข้าเลย
เฮ้ย สองศูนย์แล้ว ตอนนี้ แฟนบอลเฉพาะกิจยังเต็มสนามอยู่นะฮะ ไม่รู้จะเหมือนแมตช์สิงคโปร์หรือเปล่า ตอน ตอนที่กัมพูชาบุกไปอ่ะ
คนเฮดังมาก
รอบๆเลยดังมากดังแบบ ดังสุดๆอ่ะ แต่ตอนไทยยิงเข้าบางคนก็เฮนะ
เออแต่ว่าเราก็ครองเกมได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จกว่านะตอนนี้
จริงแต่ว่าบอลของ
ผ่านผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง
บอลของฮอนดาคือ ดีมากอ่ะคือแบบดูเลยว่าแบบ เป็นญี่ปุ่นอ่ะ
คือดีขึ้นเยอะมากกว่าแต่ก่อน
เป็นญี่ปุ่นอ่ะเล่นเร็วมีระบบอ่ะเล่นบีบเขาบีบมาอะไรเงี้ย มาแหละ ถือมีพัฒนาการที่ดีนะสำหรับกัมพูชานะครับ ได้เคซุเกะฮอนดาเข้ามา
เฮ้ย
โอ้โหโคตรนิ่ง
ยิง ข้างข้างข้างเงียบกริบเลยค่ะ
เงียบเลย เงียบกริบเลย
มาแช่งแช่งไม่ขึ้นค่ะ
นาทีที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวจบครึ่งแรกแล้วรอดูกันว่าครึ่งหลังเนี่ยจะเหมือนนัดสิงคโปร์หรือเปล่า
นี่ไงออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ย แฟนๆเริ่มทยอยออกกันแล้วไปไหนกันยังไม่จบเลย
พักครึ่งพักครึ่ง
อ๋อโอเคโอเคจัดไป เออเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้บกไอ้บกไอ้บก เอ้ยป้องกันป้องกันป้องกัน ลงเร็วลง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  เอ้ยบอลบอลโดนบอลโดนบอล โอ้โห เอ้ย เฮ้ยมันศอกใส่ผมอาจารย์อาจารย์มันศอกใส่ผมอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงเลยยิงเลย
ประสบการณ์ใหม่
ฝนตกหนักมาก
ฝนตกหนักมากเลยดูบอลใต้โลก
ไม่ดู
ฮะ โอ้ my god วิ่งกันยังไงล่ะเนี่ย
ใช่ไหม
ซูมดิ
สุดๆแล้ว บรรยากาศหลังเกมจบนะฮะ
สามสิบ เอฟ
กลับบ้านกลับช่องนะ
สามศูนย์สี่สองห้า
ส่วนเราก็หารถของเรานะครับ จบเกมเรียบร้อยนะครับ ห้าศูนย์ นะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยแวะ ซื้อของกินสักนิดนึง หิวมากตอนนี้นะฮะ เพราะว่าเราต้องเดินทางกันอีกไกลเพื่อกลับ Hanoi ไปที่โรงแรมนะครับ ก็เลยได้ขนมปังอะไรไม่รู้ สองหมื่น Vietnam ดอง ประมาณ สามสิบ กว่าบาท ถูกมาก เราได้ชามาหนึ่งนะฮะ เกมวันนี้ ภาพรวมเนี่ย ไทยเนี่ยสุดยอดมาก นักเตะเราเนี่ยดูเลยว่า คือ
ชั้นหนึ่งอ่ะ
ชั้นหนึ่งจริงๆอ่ะ คือ physical ก็ดีแล้วก็ แบบความทุ่มเทแล้วก็แท็กติกของโค้ชดีด้วยนะฮะแก้เกมมา
อืม
ส่วนทางด้านของกัมพูชานะฮะ มีลายเซ็นของญี่ปุ่นชัดเจน คือเขาก็เก่งนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับไทยคือแบบไทยเราแบบ ตัวเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าตัวเขาแบบพอๆกับเราอย่างเงี้ย สู้กันมันมากแน่นอน เพราะเขาก็วิ่งอะไรเงี้ย แต่ถือว่าโดยรวมเนี่ยสุดยอดมาก โดนโดนไปห้าศูนย์เลย น่าสงสารมาก
ใช่
เนี่ยอร่อยไหม
<laughs> ไม่ต้องซูมก็ได้นะ อร่อย อร่อยมาก
เดี๋ยวแวะเติมพลังก่อน เดี๋ยวรถ
เป็นแบบขนมปังเหมือนหมูหยองอ่ะ
อืม
แต่เขาทาเหมือนเนยมันก็เลยมีความแบบ หวานหวานเค็มเค็มๆอร่อยดี
ตอนนี้ประมาณสามทุ่มนะฮะ เราใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบสองชั่วโมงเพื่อไปถึงที่พักนะครับ เพราะมันไกลมาก แล้วตอนเนี้ยสี่ทุ่มวันเนี้ยสี่ทุ่มครึ่งเนี่ย มีบอล เอฟ เอ คู่ชิงอีก ต้องไปเชียร์บอลอีก
ไม่ได้นอนแล้ว
อืม แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดู e-sport นะครับ เราจะไปดูแข่งเกมอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันฮะ วันนี้ขอตัวกลับที่พักไปเชียร์ลิเวอร์พูลก่อนนะฮะ แชมป์ที่สอง
หืม
<laughs> บ๊ายบาย
บาย